ตอนที่ 242 ตั๊กแตนตำข้าวไล่ตามจักจั่น บรรพบุรุษของดินแดนหิมะ ราชาเทพเทียนจู และเจ้าเมืองฉีเฟิงไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแต่พวกเขาสามารถติดอันดับ1ใน10อันดับแรกของทวีปต้นกำเนิด และยังคงใช้ชีวิตอย่างอิสระได้เป็นเวลานาน เหตุผลหลักคือพวกเขามีความสามารถในการช่วยชีวิตที่แข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตในสมัยโบราณบางส่วนก็อิจฉา และบางส่วนก็มีความขัดแย้งกับพวกมัน แต่พวกมันก็ยังไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับพวกมันได้ บรรพบุรุษของดินแดนหิมะ อยู่บนเส้นทางแห่งต้นกำเนิดของชีวิต หลอดฉีเฟิงอยู่บนเส้นทางแห่งต้นกำเนิดของอวกาศ และราชาเทพเทียนจูอยู่บนเส้นทางแห่งความไม่มีที่สิ้นสุด ความสามารถในการช่วยชีวิตทุกประเภทนั้น ยากต่อการจัดการอย่างยิ่ง พวกมัน3ตัวเสียชีวิตในเวลาเดียวกัน มันทำให้ทั้งทวีปตกตะลึง จริงๆ เป็นความตายที่ดี เขาควรจะตายไปนานแล้ว คนบาปที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้มีอิสระในทวีปต้นกำเนิดเสมอมา สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้น น่าจะทำลายพวกเขาไปนานแล้วมีคนที่เกลียดความชั่วร้ายพอพอกับศัตรูและรู้สึกตื่นเต้นและปรบมือให้พวกเขา กษัตริย์พระเจ้าผู้บาปหนา บางองค์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเราสังหารพวกมันทั้ง3ตัวพร้อมกัน พวกมันจะยังคงตามล่าเราต่อไปหรือไม่ เจ้านี่มันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจริงๆ จะทำยังไงต่อล่ะ อยากเกิดใหม่ไหม มีบาปใหญ่ๆมากมายในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมด ชายผู้แข็งแกร่งคนนี้ควรตั้งเป้าไปที่แค่10อันดับแรกเท่านั้น เขาไม่น่าจะหาค่าเจอ คนบาปใหญ่เหล่านี้กำลังตกอยู่ในอาการตื่นตระหนก แน่นอนว่าราชาเทพส่วนใหญ่กังวลเกี่ยวกับตัวตนของชายผู้แข็งแกร่งลึกลับมากกว่า ใครคือคนที่สังหารเทพเจ้าทั้งสามของเทียนหวงหรือ ชายผู้แข็งแกร่งในชุดดำและใบหน้าสีทอง คือใครล่ะ พวกเขากังวลมากเกี่ยวกับชายลึกลับคนนี้ อิทธิพลของผู้แข็งแกร่งต่อสถานการณ์ของทวีปต้นกำเนิดทั้งหมด หอการค้าหยานเฟิง และหอการค้าสายฟ้าควรจะได้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับฆาตกรเร็วๆนี้ กองกำลังทั้งหมดกำลังรออยู่ ไม่พบร่องรอย ไม่มีร่องรอยของฆาตกรในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งสองประเทศโบราณต่างก็ใช้วิธีการของตนเอง แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆเลย หากหลัวเฟิงสังหารสามกษัตริย์แห่งอาณาจักรอาหารครั้งที่แล้ว ร่องรอยต่างๆก็ชัดเจน และแม้แต่ภาพก็ยังชัดเจนมาก คราวนี้ไร้ร่องรอยทั้งเวลา และพื้นที่เหตุและผลแม้กระทั่งความผันผวนของพลังงานทั้งหมด ก็ไม่สามารถพบตัวฆาตกรได้ ฆาตกรครั้งนี้ไม่ใช่คนแข็งแกร่งในชุดคลุมสีดำและใบหน้าสีทองหรือ อาณาจักรโบราณทั้งสองมีความสับสนเล็กน้อย ท้ายที่สุดแล้ว การเสียชีวิตที่คล้ายคลึงกันเมื่อเร็วๆนี้ คือราชาทั้งสามของอาณาจักรสือกัว และราชาแห่งเทียนคุณก็เป็นคนบาปที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ความสงสัยที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือ เป้าหมายคือชุดคลุมสีดำ แต่ขณะนี้ไม่พบร่องรอยใดๆอีกแล้ว ครั้งนี้วิธีการของฆาตกรมีความซับซ้อนยิ่งกว่าเสื้อคลุมสีดำเสียอีก อาณาจักรสูงสุดนั้นควรจะมีอยู่ หรือเราควรจะพูดว่าอาณาจักรที่อยู่เหนือราชาเทพหรือ อาณาจักรโบราณทั้งสองมีความกังวลเล็กน้อย เมืองหูหยางคฤหาสน์ของท่านเจ้าเมือง หลัวเฟิงกำลังดื่มอย่างสบายๆ พร้อมชมดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน หลังจากสังหารราชาเทพทั้งสามแล้ว ดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนก็ยังคงสว่างไสว หลัวเฟิงกล่าว โมโรซาจ้องมองไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืน และอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ทั้งสามคนนั้นล้วนมีพละกำลังปานกลางและไม่โดดเด่นท่ามกลางดวงดาว บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่โดดเด่นที่สุดคือการดำรงอยู่ของอาณาจักรสูงสุด นั่นก็คือจักรพรรดิเหล่านั้น หลัวเฟิงยิ้ม อาจารย์ข้ารู้สึกสับสนเล็กน้อยอยู่เสมอ โมโรซากล่าว สับสนอะไรเหรอ ให้ข้าบอกเจ้าก่อน หลัวเฟิงรินเครื่องดื่มใส่แก้วให้ตัวเอง นายท่าน ท่านต้องการสังหารคนบาป10อันดับแรก ทำไมท่านไม่ลงมือในเวลาเดียวกัน และส่งโคลน10ตัวออกไป เพื่อทำลายพวกมันทันที โมโรซากล่าว ตอนนี้เจ้านายสังหาร3ตัวที่อ่อนแอกว่าก่อน 7ตัวที่เหลือ พวกมันจะต้องระมัดระวังอย่างแน่นอน และอาจกลัวจนไม่สามารถตามหาพวกมันเจอ หลัวเฟิงมองไปที่โมโรซา บาป10ประการอันดับต้นๆในทวีปต้นกำเนิด3บาปที่ข้ากำจัดไปนั้น เป็นบาป3ประการที่อ่อนแอที่สุด และบาปทั้ง3นั้นยังอยู่ในอันดับท้ายๆอีกด้วย อีก7คนที่เหลือล้วนพิเศษทั้งนั้น 3 คนเป็นราชาเทพราชวงศ์ พวกเขาอาศัยอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งภูเขาสายฟ้า ภูเขาสายฟ้า และอาณาจักรโบราณหยานเฟิง พวกเราจะถูกพบทันทีที่เข้าไป หลัวเฟิงกล่าว อีก4 คนเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ไร้ประโยชน์ มีพลังที่น่ากลัวมาก และบาปของพวกเขาก็ร้ายแรงมาก โมโรซาเห็นด้วย บาปของกษัตริย์เทพแห่งราชวงศ์ทั้งสามและผู้ฝึกฝนที่เกียจคร้านทั้งสี่ยิ่งใหญ่กว่าพวกเขาทั้งสามผู้ก่อตั้งอาณาจักรหิมะมาก หลัวเฟิง กล่าวว่าในแง่ของการจัดอันดับบาปอันดับหนึ่งคือ จอมมารเหล็ก เขาเคยปล้นสะดมสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดใน 12 อาณาจักร ตลอดหลายปีที่ผ่านมาบาปของเขายิ่งนับไม่ถ้วนอันดับหนึ่งอันดับสองคือ บรรพบุรุษแร้งดำ บรรพบุรุษของแร้งดำได้สร้างอันตรายให้กับประเทศต่างๆมากมาย แม้แต่สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสายฟ้าก็ได้รับอันตรายมากมาย ทำไมเขาถึงยังมีอิสระจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 3 คือ ราชาเทพจิ้งจอก และอันดับที่ 4 คือ ราชาเทพผู้เงียบงัน ราชาเทพ ถึงคราวของราชาเทพทั้งสามองค์ต่อไปแล้ว โมโรซาท่านไม่คิดว่ามันแปลกบ้างเหรอ บาปของคนเกียจคร้านทั้งสี่นั้นยิ่งใหญ่กว่าบาปของเทพเจ้าและกษัตริย์ทั้งสามองค์ และพวกเขาก็ยังสามารถหนีรอดไปได้จนถึงทุกวันนี้ หลัวเฟิงกล่าว พวกเขาคงไม่คาดเดากันใช่ไหมว่ามีจักรพรรดิหรือพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังคนเกียจคร้านทั้งสี่คนหรือ โมโรซาพูดอย่างเป็นจริงเป็นจัง พวกเขาทุกคนบอกว่าพวกเขาเป็นสมุนของจักรพรรดิหรือพระมหากษัตริย์ หลัวเฟิงพยักหน้า ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ใกล้จะถึงแล้ว หลัวเฟิงมองไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืน เป้าหมายต่อไปคือราชาเทพจิ้งจอกจอมเขมือบ ราชาเทพจิ้งจอกจอมเขมือบอาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนของทุ่งน้ำแข็งเทียนจี และดินแดนของเขาค่อนข้างกว้างใหญ่ ไม่เพียงแต่สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนในดินแดนของเขาจะถูกกินบ่อยครั้งเท่านั้น เขายังรุกรานประเทศโดยรอบหลายแห่งอย่างแข็งขันอีกด้วย หากท่านสังหารผู้อ่อนแอทั้งสามอย่างราชาเทียนหยวน ท่านจะโจมตีพวกเราไหม จิ้งจอกแดงเลือดตัวใหญ่ตัวหนึ่งนอนอยู่ที่นั่น โดยมีแววความกังวลแฝงอยู่ในดวงตาสีทองของมัน ราชาเทพกินจิ้งจอกยังอยู่ในระดับสูงสุดของราชาเทพระดับที่สองและชื่อเสียงของเขาแข็งแกร่งกว่าของจักรพรรดิกุ้ยซือและราชาเทพหวู่ซิน เขาฝึกฝนเส้นทางแห่งความว่างเปล่าดั้งเดิมและมีร่างโคลนทรงพลัง9ตัวเขาอาศัยวิธีการอวกาศที่แปลกประหลาดและคาดเดาไม่ได้บุกโจมตีประเทศต่างๆและกินสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนอย่างไม่เลือกหน้า ไม่มีทางที่จะหยุดเขาได้ นอกเหนือจากโคลนที่ทรงพลังทั้ง9ตัวแล้วยังมีโคลนที่อ่อนแออีกมากมายท่านจักรพรรดิ ข้ารู้สึกเสมอว่ามีบางอย่างไม่ดีราชาแห่งอาหารจิ้งจอกเทพกล่าวจากระยะไกลอย่ากังวลเลยเจ้ามีศพอยู่ในวังของข้า ไม่มีใครสามารถคุกคามเจ้าได้เสียงที่ไม่จริงจังและเป็นกันเองดังขึ้น ราชาเทพกินจิ้งจอกสงบสติอารมณ์ของตนลองอราชาเทพจิ้งจอกเห็นดาวดวงใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาเขาและเขาหวาดกลัวในขณะนี้ไม่ว่าเขาจะมีร่างโคลนจำนวนเท่าใดเขาก็สามารถต้านทานการโจมตีทางจิตวิญญาณที่น่ากลัวนี้ได้เท่านั้นจักรพรรดิ ช่วยข้าด้วยดวงดาวที่หมุนวนอยู่ทับถมเขาราชาจิ้งจอกไม่มีการปกป้องจากเส้นทางที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีสมบัติลับอันทรงพลังเป็นของตัวเองมีเพียงร่างโคลนที่ซ่อนตัวอยู่ในพระราชวังจักรพรรดิเท่านั้นที่มีผลทำให้เจตจำนงอ่อนแอลงพับพระราชวังของจักรพรรดิทำให้พลังแห่งเจตจำนงของเขาอ่อนลง 20-30% ภายใต้พลังบทขยี้ของดวงดาวที่หมุนวนเจตจำนงทางจิตวิญญาณของราชาเทพจิ้งจอกอาหารยังคงถูกทำลายล้างภายใต้การคุ้มครองของพระราชวังของข้าจิ้งจอกอาหารทั้งหมดตายหมดเหรอ จักรพรรดิตกใจและโกรธมากเมื่อมองไปที่ร่างโคลนของราชาเทพจิ้งจอกคราวนี้ข้าต้องสังหารราชาเทพจิ้งจอก หลัวเฟิงข่มวดคิ้วเล็กน้อยเขาสัมผัสได้ว่าการจะทำลายจิตสำนึกของราชาเทพจิ้งจอกทั้งหมดนั้นค่อนข้างยาก สิ่งนี้ยังทำให้หลัวเฟิงเข้าใจว่าเจตนารมณ์ทางจิตวิญญาณของเขาเองเมื่อรวมกับหลี่หยวนซู่สามารถกวาดล้างเจตนารมณ์ของระดับราชาเทพได้ทั้งหมดมีพระราชวังขวางทางเขาอยู่แต่เขายังสามารถสังหารเขาได้ แต่หากมันมีวิธีป้องกันที่แข็งแกร่งกว่านี้ข้าคงไม่สามารถสังหารมันด้วยความเต็มใจของตัวเองได้ จิตวิญญาณของข้ายิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลัวเฟิงคิด หลัวเฟิงและโมโรซารวบรวมศพร่างโคลนทั้งหมด2ศพ และสิ่งของมากมายในที่ซ่อนของราชาเทพจิ้งจอก และออกเดินทางทันที ก่อนที่ทั้งสามจะเสียชีวิตเทพราชันเทียนจู แม้ว่าทุกฝ่ายในทวีปต้นกำเนิดจะรู้สึกกังวล แต่อารมณ์ของพวกเขาก็มั่นคงมาก แต่การตายของราชาเทพจิ้งจอกทำให้ผู้มีอำนาจหลายคนตื่นตระหนก นั่นคือจุดสูงสุดของราชาเทพระดับที่สอง และเขาคือราชาเทพกินจิ้งจอกที่เดินตามเส้นทางแห่งความว่างเปล่า เป็นเรื่องยากสำหรับจักรพรรดิที่จะสังหารเขา แต่เขาก็ต้องตายเช่นกัน บนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ หลัวเฟิง และโมโรซาเดินเคียงข้างกัน เจ้านายราชาเทพเหวยหญิงหายตัวไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว โมโรซาเหลือบมองหลัวเฟิง เขาคงจะตกใจกลัวและกลับชาติมาเกิดใหม่ทันที เด็ดขาดมาก หลัวเฟิง พยักหน้า จอมมารอันดับหนึ่ง เทียกุ้ย และบรรพบุรุษแร้งดำอันดับสองยังอยู่ที่นั่น โมโรซาหันไปมองหลัวเฟิง พวกเรากำลังมองหาใครอยู่ล่ะ หลัวเฟิงมองไปในระยะไกล มองหาจอมมาเรเทียกุ้ย จอมมารเทียบี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในทวีปต้นกำเนิดอย่างไม่ต้องสงสัย เขามีชื่อเสียงเทียบเท่ากับปู่ซิน ปรมาจารย์แห่งเรือเดียวแห่งกาลเวลา และอวกาศ และราชาเทพหลัวเหอ เขาปล้นสะดมประชากรเกือบทั้ง 12 อาณาจักร ด้วยการกระทำเพียงครั้งเดียว ชีวิตที่ปล้นสะดมมาเป็นเวลานานนั้นไม่อาจจินตนาการได้ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขายังคงทำตัวเป็นที่สนใจในพระราชวังที่ซ่อนอยู่ จอมมารเทียบีถูกปกคลุมไปด้วยเกราะ มีเพียงดวงตาที่ปรากฏออกมาเพียงคู่หนึ่ง โดยมองดูโลกภายนอกด้วยสายตาที่เย็นชา ท่านครับ ฆาตกรที่สังหารราชาเทพจิ้งจอกจะมาหาข้าหรือไม่ จอมมาเรเทียฮุยส่งข้อความมา ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวเขาจะประสบความสำเร็จนี่คือเวลาที่เขามีความมั่นใจมากที่สุด เขาจะมาแน่ เสียงหนึ่งดังขึ้น ตราบใดที่เขากล้าแสดงตัว เขาจะหลบหนีไม่ได้ในครั้งนี้ จอมมารเทียบีรออย่างอดทน มันเห็นดวงดาวกำลังหมุนมาหามัน พลังวิญญาณอันทรงพลัง และความตั้งใจที่จะโจมตี จอมมารเทียบีไม่เกรงกลัว แต่ภายใต้ดวงดาวที่หมุนเวียนไปมา ความตั้งใจทางวิญญาณของเขายังคงถูกทำลายและสูญสลายไป จอมมาเรเทียฮุยผู้กำลังนั่งอยู่ตรงนั้นก็ก้มหัวลงและเงียบไปทันที ผิดแล้ว ใบหน้าของหลัวเฟิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย ขณะที่เขาใช้จิตวิญญาณโจมตีด้านนอก พระราชวัง มีบางอย่างผิดปกติกับจอมมาเรเทียกุ้ย เมื่อสังหารจอมมาเรเทียกุ้ยหลัวเฟิงสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างพิเศษเกี่ยวกับร่างกายของเขา คลืนคลืน เปลวเพลิงสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันในบริเวณโดยรอบอันกว้างใหญ่หลายร้อยล้านกิโลเมตร เผาทุกสิ่งด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ สิ่งมีชีวิตจำนวนมากรอบพระราชวังถูกเผาไหม้ในทันที ท่ามกลางเปลวเพลิงอันน่าสะพรึงกลัว จอมมารเทียบีเงยหน้าและยืนขึ้นทักทายอย่างเคารพ ข้างๆจอมมารเถียปี้มีร่างชราสวมเสื้อคลุมสีแดงเขาหัวเราะและมองไปที่หลัวเฟิงสำหรับข้าซึ่งเป็นหุ่นเชิดการปลูกฝังจิตสำนึกที่แข็งแกร่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าทำลายมันไปแล้ว เปลวเพลิงสีเลือดปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ และพลังของเปลวเพลิงนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวแม้แต่ผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของระดับที่สองของราชาเทพก็ไม่สามารถต้านทานเปลวเพลิงได้นานกว่า 2-3 ลมหายใจ หลัวเฟิงมองไปที่ชายชราที่สวมเสื้อคลุมสีแดงตรงหน้าเขา ตี้หยวน หลัวเฟิงจำเขาได้ในทันที จอมมารเถี่ยปี้กลายเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ถูกฝึกฝนโดยตี้หยวนนายพลองกรักส่วนตัวทั้งสามคนที่อยู่รอบๆอาจารย์ของเขา ตี้ชูก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษมากเช่นกัน แม้ว่าข้าจะสูญเสียจิตสำนึกอันทรงพลังไป แต่มันก็คุ้มค่า นักล่าเสื้อคลุมที่ผสานออร่าของจักรพรรดิหยวน และเปลวเพลิงสีเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุดเข้าไว้ด้วยกัน เขาจ้องไปที่หลัวเฟิงอย่างเย็นชา ปล่อยให้ข้าจัดการเองหลัวเฟิงมองอีกฝ่ายและยิ้ม เหยื่อของเขาไม่เคยเป็นลูกสมุนอย่างจอมมาเรเทีย ฮุยและราชาจิ้งจอก การสังหารลูกสมุนหมายความว่าอย่างไร ตราบใดที่ยังมีผู้อยู่เบื้องหลัง พวกมันก็จะช่วยเหลือลูกสมุนคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว ตี้หยวน หลัวเฟิงกล่าว เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าไม่สังหารคนบาปใหญ่ๆทั้งหมดในคราวเดียว ตี้หยวนขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะว่าเจ้าเป็นเหยื่อของข้า หลัวเฟิงจ้องมองเขา ทันใดนั้นโลกก็เปลี่ยนสี แม่น้ำสีแดงเลือดปรากฏขึ้นในพื้นที่กว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม่น้ำสีแดงเลือดนั้นทรงพลังมาก จนสามารถทำลายสนามเปลวเพลิงสีแดงเลือดที่จักรพรรดิหยวนได้ร่ายด้วยสมบัติลับอันทรงพลังของเขาได้ในทันที นี่มันคือจักรพรรดิหยวนมองดูแม่น้ำสีแดงเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ และเขาก็ยังไม่ตื่นตระหนก เพราะเขาเป็นหนึ่งใน13จักรพรรดิแห่งดินแดนโบราณหยานเฟิง ในเวลาเดียวกับที่เขาลงมือเขาก็ได้แจ้งให้จักรพรรดิคนอื่นๆทราบแล้ว